ดีมากค่ะ ก็
พูดรายล้อมด้วยผู้ชาย
รู้สึกว่าเป็นวันเกิดที่ แอนคงโดนมาเยอะอะปีนี้นะคะ แล้วทุกคนเหมือนอยากมาแบบมาให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นอะไรที่แอนก็ไม่คิดว่าวันนั้นเพื่อนเพื่อนเพื่อนจะมาอะไรเงี้ยคุณดิวเขาก็เลยเหมือนแบบอยากเอาคนที่แอนแบบรักมาอยู่ด้วยกัน แต่ว่าบางคนเขาไม่ว่างหรือจังหวะที่แบบมีการขยับวัน ไม่งั้นอาจจะเจอเพื่อนหลายคนกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
เห็นหนุ่มๆก็มายกเค้ก
ใช่ก็จะมีแบบมีพี่เจมีพี่มาร์กอะไรอย่างเงี้ยค่ะมา แล้วก็ไปเจอน้องนายก็ไปยกเค้กให้กันที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่โน ชุ่มชื่นหัวใจไหมคะวันเกิดปีนี้
ดีค่ะ มันก็เป็นความรู้สึกที่ทุกคนแบบว่าเหมือนอยากลูบหลังเราอะไรอย่างเงี้ยอยากทำให้เราอย่างน้อยวันนี้เป็นวันที่แบบยอมเราทุกอย่างให้เรามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจค่ะ
พี่เอเขามีเซอร์ไพรส์อะไรบ้างไหม
อะไรนะคะ
พี่เอเซอร์ไพรส์อะไรไหมคะ
พี่เอเขามีเซอร์ไพรส์อะไรบ้างไหม
เอ้ย ปีนี้นางไม่อวยพรเลยแอนเลยอ่ะนางเงียบไปเลยอ่ะแต่นางซื้อของขวัญให้แล้วอะไรเงี้ยก่อนวันเกิดค่ะ แต่ว่าไม่ได้อวยพรอะไรกันเยอะแยะมีแค่ว่าโทรหากันตอนแอนอยู่ที่นู่นแล้วก็โทรบอกว่าเราถึงแล้วเขาก็ happy birthday แค่นั้นค่ะ
จริงๆแอบหวังเซอร์ไพรส์ไหมพี่แอน
ไม่แล้วค่ะ จริงๆแบบอยู่มานานแล้วไม่ต้องเซอร์ไพรส์ก็ได้ค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เฉยๆอะไร
อย่างพี่แอนมีอะไรให้ตัวเองไหมคะวันเกิดปีนี้
เออแอนซื้ออะไรให้ตัวเองยังนะ กำลังคิดอยู่
ว่าอยากได้อะไร
แอนอยากได้แอนมีอยากได้แต่ว่า
อะไรคะ
แอนอยากได้เสื้อผงเสื้อผ้าอะไรของแอนอะไรธรรมดานี่แหละอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นของชิ้นใหญ่อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเครื่องประดับอะไรที่มันแบบง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็เป็นผู้หญิงผู้หญิงไม่ได้มีแบบอะไรพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนบอกว่าอายุ
ใช่ค่ะ
แต่อมตะอยู่ค่ะ
46แล้วค่ะ เป็นกล้าบอกกล้าบอกก็คือแบบ เอออยู่มาได้ไงก่อนเหอะอะไรอย่างเงี้ยใช่
ความเคล็ดลับความสวยอมตะของแอนถูกผสมยังไงคะ
บางคนก็จะบอกว่าแบบพี่แอนยังไม่ถึง
มันดูไม่ถึง
เออ ก็คือเป็นแบบเดี๋ยวนี้ไปไหนกลายเป็นแบบพี่ใหญ่สุดแล้วไม่ต้องนับอายุเลยคือทุกคนที่ยืนอยู่ตรงเนี้ยมีใครเป็นพี่แอนบ้างไม่มีเป็นน้องแอนหมดหรือแม้กระทั่งไปงานของหลุยส์วิตตองที่ต่างประเทศเนี่ยทั้งทีมก็คือเด็กกว่าหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็แต่เราโอเคนะเราก็ภูมิใจ
รุ่นเดียวกัน
ในความเป็นตัวเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปตามวัยสวยตามวัยของเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูแลตัวเองแล้วก็ไม่ต้องคิดว่าอายุมันเป็นขีดจำกัดให้เราต้องแบบ ต้องหยุดสวยหรือหยุดคิดหรือหยุดมีความหวังกับอะไรหรือต้องถูกบูลลี่หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้สนใจอะไรตรงนั้นมันเป็นเราอะอะไรอย่างเงี้ยก็
ด้วยอยู่กับน้องๆเด็กๆด้วยมันก็เลยแบบเพิ่มความสดใสให้เราอะไรเงี้ย
แต่แอนอาจจะชอบอยู่กับเด็กๆด้วยส่วนหนึ่งเพราะว่าเด็กเขาทำเขาอัปเดตโลกให้เรานิดนึงหมายถึงว่าเขาแบบ ทำให้เราสดชื่นอะอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ด้วยมันก็สนุกดีว่าไร้สาระอะไม่ได้มีสาระอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โอเคยิ่งอยู่ไปเราจะรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรจะเป็นจะตายขนาดนั้นนะทุกอย่างมันจะแบบเหมือนแบบกลับไปเหมือนเราเป็นเด็กอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าทำอย่างนั้นได้เรื่อยๆก็ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บางคนก็บอกว่าไม่อยากนับอายุตัวเองแล้ว
แอนก็ไม่อยากนับนี่ถ้ามีเลียมันไม่ปักเค้กมาให้ทุกคนเห็นวันนั้นน่ะแอนก็จะไม่พูดถึงอายุแอนแล้วนะ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยก็คือเดี๋ยวนี้ใครถามก็45ค่ะจบแค่เนี้ย
คือหยุดไว้แค่นั้นเหรอคะ
หยุดไว้แค่45ค่ะเลข 5 ไม่อยากได้เลข5จริงๆไม่อยากได้อะ
อ๋อไม่อยากหยุดแบบ มันบางคนอยากจะหยุดแค่30อะไรอย่างเงี้ยพี่แอนอยาก
เด็กไป
อ๋อ
สมัยก่อนเราอายุ30เราคิดว่าแก่แล้วอย่างเงี้ยไม่จริงมีแก่กว่านั้นอีกอะไรเงี้ยคือ30คือเพิ่งเริ่ม จริงๆเพิ่งเริ่มมีแก่กว่านั้นอีกเชื่อพี่นะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปรังเกียจวัย30สนุกให้เต็มที่รู้สึกกับตัวเองให้เต็มที่แล้วก็ใช้ชีวิตให้เต็มที่ไปเลยค่ะอย่าไปยอมความอะไรง่ายๆหมายความว่าไปได้อีกอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะคือหลังจากนี้ไม่นับแล้วอายุช่างมัน
พอ45ไม่นับแล้วค่ะถ้าปีหน้านักข่าวถามแอนไม่ตอบแล้วนะ
<laughs> ก็จะ 45
เราไม่อนุญาตให้ปักเทปด้วยไอ้ปักเค้กด้วย
เออ
ไม่นับแล้วไม่นับแล้วเลยทำลืมๆไปอะไรอย่างเงี้ย
บอกวิกิพีเดียค่ะ
เอาออกไม่ได้อ่ะไม่เป็นไรหรอกอย่างน้อยให้เขามีประวัติจริงๆเราไว้สักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็โอเคแอนโอเคค่ะแอนไม่ได้เครียดอะไรว่าจะพูดถึงอายุไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดี happy ดีค่ะปีนี้ค่ะ
หลังจากที่ผ่านเรื่องแย่ๆมา
เป็นปีที่แบบมีคนบอกว่า45คือปีชงเลข5
อ่า
ของทุกอย่าง25 35 45แอนก็เพิ่งรู้ว่ามันชงจริงว่ะ แอนแบบ โควิดขาหัก โจรกรรม
ใช่เอออยู่ในวัย45
โอ้โหโดนทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสียทรัพย์เสียบริวารครบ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 
ปีนี้แอบไปดูดวงไหมคะว่ามันจะเกิดอะไร
เต็มที่
46 มันดียังไงเขาบอกใน 46
ขึ้นไหมคะพี่แอนไปเช็คดวงไหม
ไม่มีใครบอกมีแต่แบบมีแต่คิมเบอร์รี่อ่ะพี่แอนไปดูดวงไหมอะไรอย่างเงี้ยนางก็จะชวน
สายมูคนนั้นน่ะ
เขาสายมูแล้วก็เนี่ยวันเกิดแอนล่าสุดก็โน้มน้าวให้แอนต้องไปดูกับหมอดูคนนึง
อ่า
อะไรเงี้ยนางก็กำลังจะนัดให้อยู่อ่ะดูก็ได้อ่ะอยากลูกสาวเอาไงไหนเดี๋ยวพาไปดูเนาะ
ซึ่งปกติพี่แอนไม่ดูดวง
ไม่ดูเลยค่ะ เพราะว่าแอนเป็นเด็กเกิดไม่เขาเรียกอะไรเหมือนตกฟากไม่จำยายจดไม่ตรงอ่ะเอาไปให้อะไรก็ไม่มีใครมาทำของอะไรแอนได้เพราะว่ามันไม่ตรงอ่ะนึกออกไหมคะก็เลยไม่ค่อยได้จะดูอะไรพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนอกจากเปิดไพ่สนุกสนุกแต่ก็ไม่เคยตรงไม่เคยมีหมอคนไหนดูแอนตรงสักคนอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
แล้วพี่แอนเชื่อไหมคะแบบพอพี่คิมพาไปดูอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เดี๋ยวรออยู่เนี่ยค่ะถ้าคนนี้แม่นเดี๋ยวจะมาบอกนะ แอนบอกเลยหมอดูอะให้มาเจอแอนแล้วแอนจะบอกให้ว่าแม่นไม่แม่นเพราะไม่เคยมีใครดูแม่นแอนจริงๆมันเหมือนแบบบางคนแบบดูคนนี้มาแม่นแม่นแม่นอะแต่พอดูของแอนมันไม่ตรงอะแอนก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ย
แต่จากเหตุการณ์
ก็เลยอยากเห็น
แต่จากเหตุการณ์ที่แบบเนี่ยปีนี้ที่เราเจอมาเราเชื่อว่าปีชงจริง
มันเป็นรอบหรือเปล่าไม่รู้เนาะแต่แอนไม่รู้ว่ามันเป็นจริงๆมันเป็นวิทยาศาสตร์ที่อธิบายได้ก็ได้หรือมันจะเรียกว่าชงหมายความว่าพอเราอยู่กับใครมานานๆถึงหลายปีมันก็จะมีจังหวะ circle แบบวงจรชีวิตที่ถึงในจุดที่แบบ มันเรียกอะไรอ่ะแอนจะพูดมันเป็นวงเวียนของมันอ่ะ
ช่วงจังหวะชีวิตเรา
มันเป็นจังหวะที่แบบต้องเจออะอะไรถ้าเราสมมุติเราใช้ชีวิตประมาทมาสักระยะหนึ่งบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆมันเหมือนเราไปเปิดช่องโหว่ให้สิ่งไม่ดีมันเข้ามาได้มันเกิดจากตัวเราเองระหว่างทางที่ทำให้เกิดสิ่งนั้นก็ได้อันนี้ถ้าอธิบายเป็นวิทยาศาสตร์
อืม
แอนอาจจะเปิดอะไรง่ายไปจนทำให้
เกิดอะไร
ความไว้วางใจอาจจะทำให้เกิดสิ่งนี้กระแทกกลับมานี่ไงแสดงว่าคุณ save ตัวเองไม่พอคุณยังไม่ safe พออะไรเงี้ยแต่หลังจากนี้แอนก็อาจจะต้องระวังตัวมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยหรือการวิ่งแอนก็ไม่ได้แอนวิ่งซะจนแบบไม่ได้ดูกำลังตัวเองว่าวิ่งระดับนี้ไม่ได้วิ่งจนเท้าหักอะไรเงี้ยมันก็เป็นที่ตัวแอนเองหรือเปล่าอันนี้เราพยายามมองเป็นวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยค่ะ แต่โควิดนี่ก็ประมาทไงอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะว่ากินข้าวแล้วเปิดหน้ากากแล้วคุยกันอย่างเงี้ยนานไปหน่อยก็เป็นโควิดอะไรอย่างเงี้ย
คือเราก็มองหาเหตุและผลของ
ใช่เหมือนหาเหตุผลมาอธิบายว่าเราทำสิ่งผิดพลาดตรงนั้นเกิดจากอะไรเราไม่ได้โทษใครแต่เราโทษตัวเราเองว่าเราเป็นคนทำให้มันเกิด อะไรแบบเนี้ย
งั้นขอ
แต่ถ้าพูดถึงตอนนี้คือพี่แอนก็คือ ขาอะไรอย่างงี้ก็คือโอเคแล้วหรือว่า
อ๋อหายหมดแล้วค่ะค่ะก็ ดูแลตัวเองดีขึ้นแต่ก็อาจจะค่อยๆเรียนรู้ไปอะไรอย่างเงี้ยเริ่มใหม่
ต้องระวังไหมในการวิ่งการอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แล้วค่ะตอนนี้วิ่งได้ปกติแต่ก็อาจจะแบบไม่ได้แบบไม่ต้องไปซ้อมบ้าคลั่งขนาดเหมือนตอนนั้นอันนั้นเป็นแอนซ้อมหนักไปหน่อย
อ่า คือวิ่งได้100%แล้วเลย
100% ค่ะวิ่งได้10โลปกติแต่ก็ไม่เกินกว่านี้แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยวัยของเราเราก็ต้องรู้ limit มันว่าเท่านี้พออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าก้าวเข้าสู่46ที่สดใสไปเลยใช่ไหมครับพี่
เออแอนก็อยากให้มันเป็นอย่างนั้นนะก็ไม่อยากเจออะไรแบบนี้แล้วมันหลอนน่ะนึกออกว่าแบบชีวิตมันไม่ควรต้องเจออะไรอย่างนี้บ่อยๆอ่ะมันเสียพลังงานเราก็เลยอยากจะแบบอยากจะเริ่มใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
พูดถึงเรื่องคดีนิดนึงตอนนี้อัปเดตถึงไหนแล้วคะพี่แอน
มันคืบหน้ายังไงไหมคะ
เอ้ยยังตามของอยู่เลย <laughs> เดี๋ยววันนี้ก็ต้องไปเจอทนายอีก
อ่าฮะ
เพราะว่าต้องมีการฟ้องร้องกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้คืนมาสักอย่างหรือยัง
ได้คืนมาเป็นบางส่วนที่เจรจาได้ค่ะ
ที่เขายอม
ค่ะมีคุยกันได้เขาน่ารักมาก
อันนี้คือเขาให้เลยหรือว่าเราต้องไปจ่ายเงินซื้อีมา
ม detail อะไรบางอย่างที่แอนยังบอกไม่ได้แต่ว่าเอาเป็นว่าคุยแล้วแอนได้มาแล้วส่วนหนึ่งค่ะแต่มีบางส่วนที่
เยอะ เอาส่วนหนึ่ง
ไม่ยอมก็ฟ้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ก็หลังจากนี้ก็จะเป็นกระบวนการ
เนี่ยมันก็ยังพัวพันไปเห็นป่ะใครจะมาอยากขึ้นลงขึ้นศาลเนี่ยแอนก็ไม่ได้ชอบพลังงานอะไรแบบนี้แต่ว่ามันก็ว่ากันไปตามความยุติธรรมเราก็ถูกของเราเราก็ต้องมีความหวังกับความถูกต้องเราต้องเชื่อในกระบวนการยุติธรรมอยู่บ้างถ้าเราแบบ ไม่เชื่อเลยเราก็หมดหวังที่จะต่อสู้อ่ะแอนก็อยากสู้ดูสักตั้งและแอนก็อยากจะแบบถ้าสิ่งที่แอนทำมันสามารถ set standard อะไรบางอย่างเพื่อดูแลคนที่โดนเอาเปรียบอย่างแอนหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือโดนทำร้ายอย่างเงี้ยแอนก็ดีใจอ่ะแต่ก็ไม่รู้ท้ายสุดแอนอาจจะเดินมาบอกอะไรอย่างงี้ก็ได้นะหรือว่าเอ้ยแอนได้ว่ะทุกคนอย่าหมดไฟหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวขอลองดูก่อนนะคะว่าจะได้เปล่า
เราหวังไว้ว่ามันจะกลับมาครบ
ได้มาหมดได้ครบ
ไม่ครบหรอกค่ะบางอย่างมันไปหมดแล้วมันสูญสลายไปแล้วบางอย่างมันยังมีอยู่ก็เดี๋ยวค่อยๆตามไป
ก็เรียกว่าทำใจ
ไม่ทำใจค่ะไอ้ที่เป็นเงินน่ะทำใจแล้วเพราะมันไปแล้วมันหายไปแล้วแต่ว่า
ไปแล้ว
ไอ้ที่เป็นของอยู่มันยังอยู่รอเราอยู่
อย่าง
มันรอเราอยู่ให้เราไปเอาเขาคืนมาอะไรเงี้ย
อย่างแหวนมั่นของมั่นที่
อันนั้นเอาคืนมาแล้วค่ะ
อ๋อได้แล้วอ๋อ
ค่ะอันนั้นต้องเอามาก่อนเป็นอันแรกอะไรเงี้ยค่ะมันมีคนที่เข้าใจเราอ่ะ
อืม
มันมีโรงรับจำนำที่เข้าใจกัน
ว่ามันคือของที่มีคุณค่าทาง้ใจ
เขารู แล้วเขาทำธุรกิจเขาเข้าใจอ่ะเขาเข้าใจเขาก็เลยแบบคุยกันแล้วแบบมัน
ค่ะ
ต่างยอมรับความเสียหายทั้งคู่อะไรเงี้ยมันก็ดีแอนก็ในความโชคร้ายก็ยังมี
ความโชคดี
ความโชคดีอะไรตรงนี้อยู่บ้างแต่ก็ยังมีความวุ่นวายรออยู่ก็เดี๋ยวต่อสู้ไปอะไรเงี้ยค่ะ
พี่แอนจะต้องมีนัดไปขึ้นศาลเพื่อไปเจอกับผู้ต้องหาไหมคะ
ไม่แล้วนะไม่น่าจะต้องมีเพราะมันจบไปหมดแล้วตัดสินไปหมดแล้วใช่ค่ะ
คือเขาโดนตัดสินไปแล้ว ก็คือหลังจากนี้ก็ต่อสู้ในเรื่อง
เป็นเรื่องของการตามของเรามากกว่าอะไรเงี้ย
เหนื่อยไหมครับ
มันเสียพลังงานอ่ะมันแบบ มันไม่ดีอ่ะ
มันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมา
บางทีเราเล่นละครอ่ะเราจะแบบ เราต้องใช้อารมณ์ในการเล่นละครเราไม่อยากเอาอะไรมากวนใจตัวเองทำให้เราแบบ เล่นละครไม่ดีอ่ะเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นพลังงานลบๆเราก็ไม่อยากรับหรอกแต่มันเลี่ยงไม่ได้เราก็ต้องไปจัดการมัน เพราะฉะนั้นอยากจบให้เร็วที่สุดแอนก็อยากจบอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เริ่มกลับมาซื้อเก็บใหม่บ้างหรือยัง
โนค่ะ
<laughs> ไม่แล้วเลย
ตอนนี้ไม่เลย
เข็ดแล้วเหรอพี่แอน
ไม่อยากดูแลอะไรแล้วอะไรเงี้ยเริ่มใหม่นี่แบบเอาสุขภาพเอาความสุขเอาเพื่อนเอาครอบครัว เอากันอะไรอย่างนี้ดีกว่าอันนี้ก็มีนะคะยังมีแต่ว่าไม่มองเป็นการแบบ
ลงทุน
ลงทุนอะไรแบบนั้นอีกแล้วคือแอนไม่ได้เป็นเด็กแบบ บ้าทรัพย์สินอย่างนั้นอยู่แล้วแต่แอนซื้อมาเพื่อลงทุนเพื่อแบ่งเช่นเราเก็บเงินสดเราเก็บบ้านเราเก็บที่ดินเราเก็บของเราก็แค่แบ่งตามเจตนาเราแบบนั้นแต่เราก็ไม่คิดว่าไอ้ส่วนที่เราแบ่งไว้เนี่ยมันจะหายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ
พี่แอนคะอยากจะถามเรื่อง
เรื่องราวดีๆบ้าง
ละครกระแสละครค่ะ
ค่ะ
ซุปตา
ค่ะค่ะ
ว่าเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อก็ พี่เคนก็ทำสุดพลังเต็มที่มากๆอะไรเงี้ยนะคะแล้วแอนก็เชื่อว่ามันเป็นไปตามฝัน ของคนทำอย่างเต็มที่แล้วอะไรเงี้ยแล้วทุกคนก็เต็มที่แล้วก็ทำด้วยความรักกับเรื่องนี้จริงๆอะไรเงี้ยแอนก็ happy นะคะเพราะถือว่าระหว่างทำงานกันเรามีความสุขกับงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้ามี feedback อะไรที่มาเป็นข้อที่ทำให้เราเอาไว้เรียนรู้ก็ดีเพราะเรายังต้องทำอาชีพนี้ต่อว่าเอ้าฟังเสียงคนดูชอบแบบนี้ไม่ชอบแบบนี้เราก็เลยอ่ะโอเคอันนี้เข้าใจได้อันนี้เออใช่ใช่หรืออันนี้ไม่ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เอามาปรับเท่านั้นเอง
จะมีโอกาสได้กลับมาเล่นอีกไหมคะกับพี่เคน
อะไร
มันต้องมีสิเพราะว่านักแสดงมันก็จะวนกันอยู่อย่างนี้แหละเดี๋ยวมันจะถึงจุดที่ต้องกลับมาเจอกันอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
เออ แต่ตอนนี้ก็ถ่ายอยู่อีกสองเรื่องไปก่อน
ตอนนี้ มีเกมรักทรยศ
อ่ะกับ
เรื่องเดียวที่เล่นแล้วก็เรื่องแค้นกับเรื่องโลกหมุนรอบเธอเป็นผู้จัดค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ ผู้จัด อ่ะถามถึงไปออสเตรเลียก็เป็นยังไง
อ่ะออสเตรเลียค่ะ
สนุกมากมันไม่ได้สนุกเขาเรียกอะไร
ลุย
ดีมาก
เออ
มันไม่ใช่แบบโอ้โหไปตีลังกาสนุกอะไรไม่ใช่อะไรเงี้ยเราไปทำงานแต่ว่า บรรยากาศมันดีอะค่ะทีมงานน่ารักแล้วก็อากาศดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนเป็นการต่างประเทศหลังจากโควิดครั้งแรกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหลังจากเป็นการเดินทางครั้งแรกในรอบ3 ปีเครื่องบินกดยังไงเนี่ยเหมือนแบบโอ้ยใช่แล้วเพิ่งขึ้นเครื่องครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ย
ตื่นเต้นเลยไหมคะเหมือนได้ขึ้นเครื่องใหม่
ตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หน้ากากเอ๊ะยังไงใครเขาเป็นระวังแค่ไหนเราทำตัวไม่ถูกนิดหน่อยช่วงแรกแต่พอไปถึงตรงนั้นเขาค่อนข้างเสรีแล้วมันก็ทุกคนใช้ชีวิตปกติ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยแต่กลับบ้านเรายังเข้มงวดเรื่องการใส่หน้ากากอยู่
กลับมาแอบหน่อยไหมคะเอาจะเอามาไหมจะติดมาไหมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เช็คทุกวันเลยค่ะก็อย่าใกล้แอนมาก <laughs> ก็ไม่รับประกันนะ อย่าใกล้แอนมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ดีน้องนายไปก็ทำให้รู้จักน้องนายมากขึ้นด้วยเพราะว่าน้องนายเล่นเป็นพระเอกเรื่องแอนอยู่บางทีเจอกันในกองมันก็เจอในบทบาทของผู้จัดกับนักแสดงแต่พอไปอยู่ตรงนั้นเขาเป็นน้องชายเราอะไรเงี้ย แล้วเขาก็หล่อมากสาวๆก็ชอบขายดีอะไรเงี้ยขายดี
happy เลย
happy น้องขายดี
เห็นพี่แอนลงแซวในไอจีว่าเราออกไปวิ่งแต่น้องยังนอนหลับอยู่
น้องยังหลับไหลเพราะเขานัดแอนทุกวันเลยค่ะพี่แอนเดี๋ยวผมจะไปวิ่งกับพี่ผมสัญญาเลยผมแบบ เอาจ้ะนายเอาเลยจ้ะ
เออแต่ก็ไม่เห็น
วืด
อ่ะหลังจากนี้มันจะมีต่างประเทศติดต่อมาอีกเรื่อยๆไหมคะพี่แอน
วืด ก็มีค่ะมีเดี๋ยว เดือนหน้าก็ไปอีกค่ะมันเริ่มมีงานต่างประเทศมาเราก็ออกไปหาประสบการณ์อะไรไปเพราะเราติดอยู่กับบ้านเรามานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีจะไปเที่ยวพักผ่อนเองไหม
เดี๋ยวรอปิดกล้องโลกหมุนรอบเธอก่อนค่ะ แล้วก็จะไปจะชวนคุณเอไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วางแผนไว้แล้ว ไปไหนคะบอกมาค่ะ
ค่ะ ยังไม่ได้แผนค่ะแต่ว่าคงต้องมีไปไหนมันต้องไปพักบ้างอะค่ะทำงานเยอะไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ